โอ้เดี๋ยวพี่ test ก่อนนะ
ได้พี่เทสเลย
อืม
ตามสบาย อืม เสียงผมดีเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เปิด ในเปิดดู ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึง ดูว่าภาพมันจะกระตุก เล่นหรือเปล่าอ่ะ
ผมตอนเนี้ยนะไม่รอคนอื่นนะพี่
พี่จะ test ก่อนเกมหนึ่งไง
ได้ได้ได้ ก่อนคนนึงก็ได้ก่อนคนนึง
ภาพชัดอยู่นะ
เขาจะดูไม่ได้เขาจะไม่
เฮ้ยเหมือนมันหายไปหน่อยแหว่งว่ะเดี๋ยวไปจัดใหม่ก่อน
อะไรเว้ย
แหว่งว่ะ
ไหน stream ยัง
พิมพ์แล้วเดี๋ยวอันนึง
ในไหนเฟซบุ๊กเหรอพี่
YouTube
เออยูทูบ
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้แป๊บนึง ไม่ยังอันนี้ test ไงก็เลยเอาใน YouTube ก่อนเดี๋ยว ตอน stream จริงค่อยไปใน Facebook ส่งลิงก์ให้
มายูมิออนว่ะพีพี
เนี่ยในห้องเข้าไปอ่ะ
ฮะ
เหมือนแหว่งไม่แหว่งนี่หว่า มา ดูที่ว่าตอนเล่นภาพจะกระตุกไหม
อาพีพี
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง เล่น ADC ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหมีเคสป่าขึ้นป่าได้ปะ เคสป่า
อื้อหือเจอห้อง
นี่พี่ stream แบบ cap แบบจับภาพหน้าจอจากคอมอะไรไงไม่ได้เอาภาพมาจาก Windows
ชิบหายเสียงดูโคตรชัดเจนอะ
อืม
เสียงโคตรชัดเจนอะพี่เวก
อืม
ถ้ารั่วนี่คือเขารู้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหพี่ฮะละ อ้าวทันไงผู้โชคดีมาหนึ่งราย
อันละเอ็มซีเอสติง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 ตังติงติงตัง
เฮ้ย
พี่สุนี
ตัวนี้ <laughs> มาถึงก็รั่วเลย
อือฮึ
มันต้องเกินไว้ก่อน
ยังไงพี่สุนีร้องเพลงออก
เดี๋ยวเพื่อน
stream แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนจะลดให้
สมาชิกเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
<laughs> ชิบหายละมีใครมีคนดูเท่าไหร่อ่ะ
ไม่อันนี้เบค
ตอนนี้มีคนดู 0คน
stream ใน YouTube ไม่มีคนดูหรอกมันแม็ก test เฉยๆเบคลอง stream แบบใหม่
อ๋อ อ๋อโอเค
ตัวนี้ลองดูดิภาพมันกระตุกไหมเดี๋ยวจะลองเล่นในเกมไม่รู้จะกระตุก
ใน
มันจะดีเลยอะเก่ง
ดิสอะส่งลิงก์ไปแล้ว
เราได้ยินเสียงเราในดิสเสร็จแล้วเราก็ไปเห็น
ไม่เป็นไร
ในนั้น
ทีนี้ก็ปิดเสียงเลย
ไม่ เขาจะได้ยินเสียง เราพูดช้ากว่าใน นั้นน่าจะประมาณ3 วิมั้ง
มันจะเป็นเสียงแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะแอคโค
แล้ว
ใช่ใช่โอ้
แล้วเสียเบคค่อยไปตอบคอมเมนต์ เสียเบคเขาจะไปตอบคอมเมนต์ ตีนี้ล้มทีวันได้ปะครับ
เสียงใครวะ
จะต้อง จะต้อง ยอด
ฮะ
ยอด เลยครับ
แอดซัพพอร์ตไม่
อย่าโอ้โหน่าเบื่อว่ะ
โอ้ ต้องการจากกู
เบคขึ้น M1 แล้วนะสุนี
ทำไมเบคเป็นคนแบบนี้
<laughs>
เดี๋ยวนะครับผมยัง M4 อยู่เลยนะครับฮัลโหลผมมีเวลาเล่นเนาะ โอเคในเมื่อเราไม่มีเวลาเล่นเราต้องจริงจังกับทุกเกมใช่ไหม
ใช่ถูกต้องต้องอูต้องอย่าลืมอย่าลืมที่พี่บอกเราอย่าเพิ่งไปท้อเราต้องเล่นไปก่อนต้องมั่นใจในตัวเองเลย
ทำไมเบคขึ้นเร็วจัง เหนื่อยเหนื่อยเลย
อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราสู้
ผม MVP
แจ็คสันเขาเห็นมีกากเกินเขาไม่เล่นด้วยแล้วเขา
มันไม่ได้ในเลน
ไม่แบกแล้ว
อะไรทีนี้
เล่นกับแจ็คสันแจ็คสัน
แบกพี่ อะไรนะพี่
นะ
มายูมิกับไอ้นั่นปะเอ้ยไม่ใช่เขาชื่ออะไร
อายุ
ฮะ
ยูมารุเปล่าอายุมิ
เออพี่ยูมารู้กับพี่น็อตอะตอน กี่โมงนี่แหละ ประมาณ
ทำไม
บ่าย 3นี่แหละไปแบกพี่เขา ตาเดียวตาที่ MVP เมื่อกี้แหละแล้วก็หยุด
แบกใครแบกเราเหรอ
น่าพี่สุนีไม่แบกให้พี่สุนีแบกดีกว่าแจกดีกว่า
ป้าไป <laughs> แต่ใครไม่ได้หรอกแบกหลังหัก
ลี top lane เหรอวะอีกแล้วเหรอ เพื่อติงตองวะ เขาน้ำคิดอะไรกันมาเนี่ย ไอเชนออกขึ้นมาห้าแล้วเว้ย แทบร้องไห้ มาห้ากู
ง่วงอิ่ม อิ่มจัด
เฮ้ยทำไมเอสอรุณนี้มาวะ
แบกทุกอย่าง
เชี่ย
เออ น้องอูแบกหน่อย
มันคิดว่าตัวของมันแบบมีซีซีหมูป่ะเนี่ยเฮ้ยซีซีมันตัวเดียวเหอะ ใครเปิดให้คาตาหน่อยพี่
PC ย่อมาจากอะไร
คาวคอนโทรล
โอ้ Cloud Control
อืม
PC คือตัวอะไรบ้าง
ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะ
ทุกตัวที่สตันได้
slow stun knock up
ตัน ตึงดึง
knock down
เออ
ถือว่าเป็น CC หมด
อย่าง carry แล้วเขาเรียก ADC ไม่ใช่เหรอ มันเป็น CC ไหม
เดี๋ยวมันคนละความหมายกันเลย
มันก็คือเราต้องดูว่าฝั่งแต่ตัวนั้นอะมันมีแบบ skill stun skill อะไรเปล่า
CC คือ damage เหรอ
ไม่ใช่ทีนี้
ซีคือการที่แบบว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามหยุดเคลื่อนไหวอ่ะ
นี่ฟังเบคทีนี้
อ๋อ
CC คือ
อืม
skill ทุกอย่างที่มีผล slow stun knock up knock down หลับ
โอเคเข้าใจ
ทุกอย่างอะที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวอะ
อ๋อ
อืม
แล้วมันมีอะไรอีก
knockback
knock back
knockback
knock back คือเป็นถอยหลัง แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่ knockback โอ้ยอูอูแกล้งขี้ละ
พี่บอกว่ามีอะไรอีกผมก็สอบไปผมผิดตรงไหนนี่
ไม่ใช่หมายถึง ไม่ใช่บอกมันไม่มี
มัน
knockback
knock back มี knock back ก็ของ skill ชนของกากัสไง
ไม่ กากัด
คามิวก็ชน knockback ได้
อืมกาคิวเอ้ยคามิว skill hook
อ่า
คา
อะก็ knock back เหมือนกัน
อ๋อหมายถึงเด้งให้กลับไปอย่างเช่นไอ้ซิกด้วยใช่ไหมไอ้ระเบิดตุ้มตามอ่ะ
ไอ้ยอันนั้น knock up แล้ว
ใช่
knock up
เอ้ยเออไม่แล้ว knock up ใช่ถูกต้อง knock up
ไม่แล้วแบบมีตัวย่อของ knock up ไหมก็คือแบบ CC แล้วก็มีอะไรอีกอะ
พี่ยังจะย่ออีกเหรอ
ก็ knock up ไงก็ตรงตัวจะย่ออะไร
ไม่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 
แล้วพี่จะไปย่ออะไรวะ
เหมือนไม่บางเคยเห็นแบบเวลาเราเล่นใช่ไหมเขาบอกว่าอุ้ยซีซีเยอะเกินแล้วก็อุ้ยเดี๋ยวอะไรเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีตัวย่ออันอื่นอีกอะที่แบบเป็น type เดียวกันเรียกอย่างอื่นอะ
ก็ CC ก็คือภาพรวมของ skill ทุกอย่างที่เป็น slow เป็น stun อะ
ไม่แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมหมวดอื่นอีกไหมหมวดนอกจาก stun แล้วมีตัวย่อของเออตัวย่อของอันอื่นอีกไหมอย่างเงี้ย
เอาหมดอื่นเหรอ
ย่อ
เช่น GG
จีจีไหนเนี่ย
GG
จะบอกว่า
สูตรไหนนี่
ไอ CC พวกเนี้ยมันมีรายละเอียดของมันอีกนะ ไอพวก stun
อ๋อ โอ้ยอันนี้มัน
พวกเนี้ยมัน
จริงๆ จริงๆควรมีบรรจุวิชาเกมในอันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ไหมโอ้ยโดน
อาคาริแฟตแล้วนะ
ต้องเสียแฟตละ
อาคาริแฟตแล้วอาคาริแฟตแล้ว
ไอ้พวก stun slow พวกเนี้ย
จริงๆบรรจุ วิชาเกมมีนะครับพี่ ในเกาหลีเอ้ยในเกาหลีเขาเรียนกัน
มันยังสามารถลดได้นะจากรองเท้าอ่ะ
อะไรนะเบสพูดว่าอะไรนะ
พวก stun slow พวกเนี้ยมันสามารถลดได้จากรองเท้ากันซีซีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
มันลดได้มันลดมันแค่ลดพี่แต่มันไม่ได้กัน
รองเท้าแบบ อ๋อ
อ่ะมันก็ลดไงจากเดิม 2 วิ
เราควรจะเราควรจะออกเป็นที่มันเป็นคล้ายๆหมวกร่มเขาเรียกว่าร่มชูชีพอะไรสักอย่างที่มันเป็นสีเทาๆนั่นใช่ไหมที่มัน
นั่นมันคือควิกซิลเวอร์พี่มันเป็นผ้าคาดหัว
คลายล็อกคลาย เออผ้าคาดหัวเหรอ
อ่ะ
เออ
<laughs> เรื่องร่มชูชีพ
Quicksilver จะล้างซีซีไปเลยก็คือติด
แบบโหนอ่ะ
stun กด
เออเออล้างซีซีใช่ไหมอันนั้นเออเออเออเคยรู้
Quicksilver ก็จะหายเลย แต่ว่า แต่ว่าของ item ที่มันเพิ่มค่าอะไรนะลืมชื่อว่ะ Tenacity item rune ทุกอย่างที่เพิ่มค่า Tenacity อ่ะค่า Tenacity อ่ะมันจะไปลดค่า CC จากเดิม stun 1วิก็จะเหลือแค่ 0.75 อะไรแบบเนี้ย
อืมอย่างรุ่นฮันเตอร์ไททันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่แบบว่าราคาแล้วก็ลด ไปซีซีก็คือจะไหลต่อได้ยาว
อืม
อืม
รองเท้าสีฟ้าเห็นว่ารองเท้าต้านเวทอ่ะมันก็จะลด CC เพราะมันบวกค่า
ๆอืม
Tenacity
อืม
แล้วก็ ไออีกอย่างก็คือ มี CC อย่างเดียวที่ไม่สามารถลดได้คือ Knock Up
อย่างบิดแข้งที่มันแบบดึงมาแล้วก็ชกหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ Knock Up ไม่สามารถลดได้ด้วยค่า Tenacity คือลอยกี่วิก็
งั้น ถ้าเจอบิดแข้งถ้าเจอบิดแข้งดึงเราออกไอ้ที่เป็นผ้าโพกหัวได้ไหม
ออก ถ้ากดแล้วผ้าโพกหัวมันกัน0.75วิหลังจากกดเว้ยแต่
อืม
ส่วนมากเอาผ้าโพกหัวมากัน slow หรือตึงดีกว่า ถ้าจะกันบิดแข้งแนะนำให้ออกไอเอ็ดออฟไนท์ป่ะพี่ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่
เอาเหรอ
ใช่ใช่ Edge of Night กันได้ถ้าสาย
ผิดกับอะไรนะ กับกัน skill หนึ่งทีอะที่มันเป็นของเวทอะ
AD ก็ Edge of Night ถ้าเวทก็อะไรวะลืมชื่อวะแบนชีเวล
มันหน้าตาเป็นยังไง
เออเออใช่แบนชี แต่ถ้าขี้เกียจหน่อยก็เอามอร์กาน่ามาตีแม่งเลย
เออมอร์คาน่ามาใส่แบ็คคิวก็นั่นน่ะมอไฟก็เอ้ยบิดแข้งก็ดึงไม่ได้แล้ว โหนี่เราอยู่ในช่วงสาระกันนะเนี่ย
เออใช่
รู้สึกมีสาระมากเลย
ทำไมมอร์กาน่ามอร์กาน่าสุนี
ไหนว่าตี้คนรั่ววะ
นี่เคยเจอมอร์กาน่า support ใช่ไหมแล้วมันล็อกไม่ได้อ่ะ
ใช่เราไม่ได้แบ็คคิวอะ skill โล่สีม่วงๆของมอร์กาน่ามันจะ
เออ
ต้านซีซีทุกอย่างมันจะไม่โดนซีซีเลย
อ๋อ อ๋อถึงแม้ว่า
ทุกอย่างเลย
ถ้าเจอบิดแข้งออกมอร์กาน่าถ้าเอามอร์กาน่ามาก็แพ้ใช่ไหม
ถูกต้อง พวกบิดแข้งมอไฟทุกอย่างที่ซีซีหนาๆเจอมอร์กาน่าเข้าไปนี่ สบายเลย
อืม
อืม
แบบมอไฟจะชนให้มัน knock back อะไรเอ้ยให้มัน knock up อะไรอย่างเงี้ยมอร์กา
ไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้เหรอ
น่าใส่โล่ถูกตัวก็เรียบร้อยเลย
ไม่ได้สักอย่างเลยมอร์กาน่าใส่
อืม
โอ้
โล่อยู่อะ
แล้วงี้ถ้ามอร์กาน่าใส่โล่ไว้แล้วตัวเองก็ไอออกเขาเรียกออก skill พื้นที่มันติดแงกกันอ่ะอันนั้นอ่ะ ทุกคนก็โดนอ่ะดิ ตัวเองก็ไม่โดนคนอื่นก็โดน ใช่ไหม
อืมมอร์กาน่าเวลามันใส่โล่อะมันจะไม่โดนซีซีเลยมันจะใส่ให้ใครก็ตามใส่ให้ตัวเองก็ใส่ให้ใคร
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติเล่นมอร์กาน่าอ่ะใส่โล่ให้ตัวเองเสร็จปุ๊บแล้วก็ออก
อืม
skill ที่มันเป็นแบบหยุดอะ หยุดคู่ศัตรูอะ
หึ หยุดศัตรู
ที่มันลงพื้นอะ
skill ไหนวะ
ก็ศัตรูก็โดนหยุดธรรมดาเดี๋ยว อันนี้คือมอร์กาน่าใช้ใส่ศัตรูศัตรูก็โดนปกตินะแต่ถ้าศัตรูใช้ใส่มอร์กาน่ามันไม่โดนมอร์กาน่า
ก็ใช่ไงหมายถึงว่ามอร์กาน่าก็ได้เปรียบอะดีเวลาแบบตัวเองมีโล่อะไรก็ทำไม่ได้แล้วตัวเองก็ใส่อันนี้ลงมา
ข้อเสียมันคือมันไม่ถึก
แต่มันก็ยังโดน damage ได้อยู่ดีนะ
อืมข้อเสียมันไม่ถึกพี่
เออข้อเสียคือตัวมันบางใส่
ข้อเสียมันมีแค่นี้แหละ
อ๋อมัน
โล่ไปโดน ADC ยิง3ทีก็แทบตายแล้ว
อ๋อ
มันโลกมันกันแค่
เพราะตัวมันบาง
damage เวทกายภาพไม่กันพี่
อืม
ถ้าโลกมาโดน damage เวทแบบตอนหนักๆแบบซิกแบบกากัดปลาถังโคตรแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละโล่หายได้เหมือนกัน
อืม
อืมมันเป็นโล่ป้องกัน damage เวท
พี่เบคบุกเข้าไปมังกรดี
รู้แล้ว
เอาไอสัตว์กูก็นึกว่าจะเอาไอเหี้ยเกือบลงไปแล้วไหมล่ะ อ่าเฮ้ย
เอาเลยการละมาตีแล้ว
เฮ้ยอีติปิโสเขาไม่ on เหรอชวนเขามาเล่นสี่โหดตาย
เขาออนมาล่ะ
ไม่ on เรื่องคืออะไร อีติปิโสไม่เคยคุยกับเขาเลย
เอ้า
โอ
ไหนว่าเทพสมัยกู
หังสัมมา
คนรอลัดอะมันมีโอกาสได้มากกว่าคนตีเว้ย
แจ็ค
บอก
yes yes yes
ลากรตัวข้า คุยไม่ตาย นั่นเลยเรื่องหน้าฆ่ามัน เออเออ จริงอันติแล้วนะพี่ เฉียวหัวมันไปนิดนึง
โอ้ แจ็คสันไป master แล้วว่ะ
โหยังไว
แจ็คสันหว่องแกรีบ
เออ
นี่ที่จริงอ่ะเบคก็น่าจะขึ้น master แล้ววันนี้รู้เปล่าเบคไม่รู้ว่าไอ้แต้มสีม่วงๆอ่ะมันเอาไปซื้อค่าไอ้นี้ได้ ค่าที่มันทำให้เราได้แตะได้เกาะอ่ะเบคไม่รู้ เบคเพิ่งรู้วันเนี้ย
เหรอ
เออ
มันมาซื้อได้เหรอพี่
เดี๋ยวก่อนไปส่องแป๊บ
เออมันซื้อได้ แต่เบค ไม่เคยซื้อเลยตั้งแต่เล่นมาไม่งั้นน่ะได้ขึ้นไปแล้ว
The fuck
master อะ
ซื้อเกาะอันไหนอ่ะ
The fuck ไอ้เหี้ย ไม่คือซื้ออย่างนั้นถ้ามันเก็บได้เรื่อยๆเลยนะมันแบบสอง
อะไรการ์ด ฟอร์ติจูดนี่เหรอ
การ์ดเกาะอ่ะการ์ดเกาะที่กดแล้วมันจะบวกเกาะหนึ่งมันจะบวกให้100แต้มอ่ะ
ดาวเลยนะพี่
เพิ่งรู้วันนี้
เอ๊ะมันเพิ่งมีมาไม่นานเองพี่การ์ดก่อนเนี้ย
นะ
เออจริงจริงจริงเพราะแต่ก่อนในร้านค้าไม่มี
การ์ดฟอร์ติจูดนี่เหรอ ใช่หรือเปล่า
จำได้จำได้แต่ก่อนในร้านค้ามันไม่มีการ์ดใบนี้มันผมเพิ่งมารู้ตอนที่ผมเปิดกล่องได้แล้วผมแบบอ๋อเกมนี้มีด้วยเหรอ
เดี๋ยว
การ์ดกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เจ็บใจเนาะ
เพิ่งมารู้เหมือนกัน
นี่ก็โดนลดเยอะเหมือนกัน
เพราะแต่ก่อนมันไม่มีไง
แล้วตังเบคมีเกือบแสนนะไอ้ตังง่วงๆอ่ะ
โอ้มีเกือบแสนเลยเหรอ
จะไม่มีเกือบแสนได้ยังไงอะไอ้เหี้ยวันวันเล่นแต่แรง
ตอนนี้ไม่รู้จะเล่นซื้ออะไรก็เลยไปซื้อไอ้ที่มันเป็นเดินสายลุงอ่ะน่ะ
เออเบคก็ซื้อไอเดินสายรุ้งเดินแล้วก็พวกท่าโพสของ
<chuckles> โง่ๆนั่นน่ะ <chuckles>
skin สีทองอ่ะซื้อหมดเลย
รู้เสียดายมาเล่นรหัสใหม่แล้วบอกว่าเสียดายเสียดาย
ตังค์แม่งเยอะจัด
skin ที่อยู่ในรหัสเก่าอยู่นะ
ว่ามึงจงแตกซะเหอะ
ปล่อยขนาดนั้นถ้ามันป้อมไม่แตกก็เอา
เร็ว
ตีในรูปหน้าผมได้เลย
เฮ้ยจิตนามึงก็ห้าวเกิน ลูกมา แม่งโดดใส่
หนึ่งสองสาม
จิตนาโดดใส่เอสอะคิดดูเอา
วันนี้บีไม่เล่นใช่ไหมจะมีใครเล่นอีกไหมอ่ะจะได้ชวนทาร่าเข้าตี
ถ้าบีไม่เล่น
เยอะนะคนคนเล่น แต่เชิญมาหน่อยก็ดี ขโมย
มันทาร่ามันรั่วเลย
ใช่
เฮ้ยภาพชัดอยู่นะได้60
ระวังนะมันอยู่ในหญ้า
fps ยาวๆเลย ตัวนี้ดูดิใน stream ลื่นไหม
ลื่น ดูแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้ไปเม้น
โอเค
อาคาริตีไม่เข้าไอ้เหี้ยน่าสงสารจัด
อยู่นั่นน่ะ เห็นว่าสุดยอด นี่ไปเม้นว่าสุดยอด แต่เลือกตัวยังไม่ทันตีกันเลย <chuckles> 9 นาที9
ใครจะมา
นาทีบ้านแตกได้แล้วนะโอ้
ฮะ
<chuckles> 9 นาทีควรตีบ้านแตกได้แล้วนะโอ้
เป็นไปไม่ได้พี่ตอนนี้ผมเจออาคาริตัวมันน่ารำคาญ
<chuckles>
ผมไม่สามารถเดินเข้าไปแบบเทรดกับมันได้อะ
อืม
ตัวมันมีหมอก โทษนะไอ้หนูจะมี skill กันว่ะ นั่นเลยพี่เบกซูมัน
ไปเป็นรายการสดทำไมมัน
ไอ้เชี่ยกูโดนยิงไงตายเออ
อยากเห็นหน้าน้องอู๋อ่ะ ได้ยินแต่เสียง
เสียงผมเป็นไงเสียงแก่ดิ
โอ้ ถ้าเบคจำหน้าไม่ผิดโอ้เขาขาวปะผมหยิกปะ
ผมไม่หยิกพี่ผมตรง
พี่จำไม่ค่อยได้
พี่จำผิดแล้ว
เพราะว่าตอนอยู่กิวเก่าตัวนี้เบคจะมีกิจกรรมหนึ่งคือ Take Me Out เออเบ
ไม่ไม่ใช่
หาคู่เหรอ
ไทยแลนด์นะกัมพูชา
คก็จัดกิจกรรม Take Me Out ประจำแบบว่าเล่นๆสนุกๆเฉยๆว่า ให้ผู้ชายมาเปิดกล้องอ่ะแล้วให้ผู้ชายในกิวมาเปิดกล้องแล้วให้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่อยู่ในกิวอ่ะมาเลือกแบบว่าปิดไฟทีละคนจะปิดไฟคนไหนคนไหนแบบนี้
แก๊สกูตายไหมนี่
เวลาดึกๆกับเวลาเบคว่าดึกๆเบค ก็จะมาจัดก็จะชวนคนนู้นคนนี้มาจัด Take Me Out
มีกันกี่คนคิวเก่านี่มีประมาณกี่คน
โอ้เป็นร้อย
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อืม
แล้วมีเรื่องทะเลาะกันบ้างไหมอ่ะ
ก็คิวใหญ่สุดในไทยแล้วอะ
อ๋อ ไม่อยากรู้เลยอ่ะ แล้วแบบถ้าเจอปัญหาคนแบบทะเลาะกันเองอ่ะทำไง
ทำใจดิ
อ๋อมันมีอยู่แล้วเรื่องนั้นในคนหมู่มากมันมีอยู่แล้วธรรมดา
ใช่ไหม
อืม
ขนาดนี้เล่นกับเพื่อนยังทะเลาะเลย
ได้ double kill มาโคตรคุ้ม
มาเล่นกันที เป็น10 คนน่ะ มันผู้ชายก็มาเปิดกล้องแล้วให้เดี๋ยวก็ให้ผู้พอเบคเป็นพิธีกรไงก็ให้ผู้หญิง ให้สาวๆในกิวอ่ะก็มาถามคำถาม
ในกิจกรรมนั้นผมเปิดกล้องครั้งเดียวเองแล้วก็ไม่เปิดอีกเลย
เออ ไม่พี่จัดตั้งสองสามครั้ง ให้
แต่ผมเปิดครั้งเดียวไงทุกครั้งที่พี่จัดอะ
อืม
มีครั้งเดียวที่ไปเปิดอะ รอบนั้นมันเกิดใครไม่รู้จำไม่ได้เห็นว่าวันเกิดเขาก็เลยเปิด
ให้ผู้หญิงมาถามคำถามว่าเอาให้ถามคำถามผู้ชายก็ตอบตอบตอบแล้วให้ผู้หญิงพิจารณาจะเลือกครับจะปิดไฟใคร อะไร
แน่นอนครับผมก็ตอบคำถามยนต์ไปได้อย่าเป็นผู้ชนะเลย
ไม่แล้วพี่ก็เคยได้แชมป์ด้วยนะ
แหละเออ
แชมป์อะไร
จัดเองได้แชมป์เองอ่ะ
ใช่พี่เบคได้แชมป์พี่เบคได้แชมป์
จัดเองได้แชมป์เอง
จัดเองได้แชมป์เองดูแปลกไหม อันตีผมไม่มีอ่ะพี่เบคลาก่อน
อืมไม่รู้สิ มหาเสน่ห์ก็ได้
ไม่มีอันติว่ะลืมไป กูเลยมี
อันตีผมก็ไม่มีพี่ ใจก็อยากจะไปอยู่อันตีผมเลย5 วิเมื่อกี้
เออพี่มีพี่ลืมไป
อยากจะรู้
เออจริงนะเชนเวลามันเทรดมาชนะหลายตัวนะ
เอ้ยเราขอถามได้ไหม
แค่ฟิโอล่าไม่ชนะเฉย
คิวเก่าที่ว่าหมายถึงเนี่ย จะคือเกม LOL เหรอหรือว่าเกมอื่นด้วย
ใช่ LOL
ก็เกมนี้แหละเกมนี้เกมเดียวแหละ
อ๋อ อุ้ย
อู้
นี้แบบถ้าเบคเอาคนในกิวเก่ากลับมาหมดนะสุนีอาจจะเจอโจทย์ก็ได้
ไม่มีทางหมดครับเพราะว่ากิวเก่าครับแตกกระจัดกระจายแล้วก็ไปเป็นหัวกิวกันเป็นบางส่วน
แล้วเอาไปสร้างกิลด์กันเอง
แล้วบางส่วนก็เลิกเล่นเลย
เดี๋ยวคุยเบื้องลึกด้วยอันนี้มัน stream อยู่ไม่อยากคุยเบื้องลึกมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่เดี๋ยวหลุดชื่อกิวเก่าออกไปแล้วมันจะ
มันจะ
ดีนะมีแค่ใน YouTube ใน
มันจะแบบ
stream เราอะ
ถ้าในเฟซคนรู้จักเยอะ ก็เบคถึงบอกไงคนรู้จักเบคเยอะในเนี้ยโดยเฉพาะคนที่ใช้ Discord อ่ะเห็นปะ ต้นกล้าก็เข้ามาเห็นปะเอาพี่เบคนี่ แล้วเดี๋ยวเจออีกหลายคนเลย
อืม
ก็จะบอกว่าตีนี้ล้มทีวันได้นะครับ ก็ให้เบคบอกอะไรนะทีวันไม่น่าลงแข่งไวลิฟ เฮ้ยสวัสดี
เรียบร้อยเลย
อย่างนี้เรียบร้อยเลยผมเปิดสวยขนาดนี้แพ้ได้ไง อู้เกือบตายว่ะพี่
Shut
พี่เบคเข้าไปดีตรงนั้นอะตรงกลางอะบุกเข้าไปแม่งเลย พิจารณากูห้าวเป้งจังวะ แม่งโดดใส่อาคาริแบบไม่กลัวเฮียอะไรเลยกูนึกว่ามีของหกชิ้น
เออใช่มันโดนใจกันรีบ่อยอ่ะ
กูนึกว่ามีของหกชิ้นแล้วนะ ออกกัน อู้ ออกเชื่ออะไรดีวะออกเดดแดนดีกว่า คุ้มแหละเดดแดนนะ
เอ้า
กายภาพเขาแรง
หูหาย
เบิร์ดทีเดียวผมตายได้เลยนะ
อาคลิกเกิดเปล่าวะ ไปดูที่ใครเกิดอ๋อจริงเกิดโอเค
ไอ้เบก
เกาะดีกว่า
ลาโกน
ฮะ
เซราฟีนมาอันติใส่ผมเลย
Ally slain.
อ๋อฮะ
แล้วสุนีมีโจทย์เลยเหรอโจทย์สุนีชื่ออะไรเผื่อรู้จัก
ไม่อะบล็อกหมดอะ
จำชื่อได้ป่ะ
<laughs> แบบพูดถึงด่ากันในเกมไง
<laughs>
เข้าใจปะ
เออเข้าใจ
ก็ตรงนี้แบบไม่รู้สิแบบเข้าสังคมนี้แบบพุ่งแบบ ตอนแรกที่เจอนะเฉยๆว่ะด่าก็ด่าไปดิไม่สนเงี้ยพอหลังๆมาเริ่มละรู้ละ
พี่เบกเห็นทิตนาเมื่อกี้ไหมพี่เบก
ตีมันเว้ย
อืม
พี่เห็นมันเมื่อกี้ไหม
เราต้องแบบ เราต้องแบบยั่วโมโหมันเรื่อยๆเลย
โดดใส่เซต ยังโดดใส่เซตแล้วก็หายไปเลยทิตนากู
แบบเป็นคนที่ว่าต้องไม่ยอมอย่างเงี้ย ต้องสู้กลับ
อ้าวอ้าวพี่เบกกูไม่เอาพี่เบกสภาพ
อันติหมดก่อน
ถ้าเมื่อกี้ผมลงไปได้นี่ได้หมดเลยนะ
อืม
คาซิกก็ล่วงอะแค่นั้นแหละ เยอะเฮ้ยอีกวิเดียวเองพี่โอ้โห
พาร่านี่ยิ่งแล้วใหญ่อะเบค
ไอ้ที่มันไล่นานไปว่ะ
พาร่าโดนเพื่อนในทีมด่าทั้งที่แบบไม่ได้รู้จักกันนะแบบไม่ใช่เป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันอย่างเงี้ย คือแบบพาร่าก็จะนอยละไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ย
อืม
คือรีบอกพาร่าจะไปสนทำไมด่ามันคืนดีด่าได้อยู่ฝั่งเดียวไง
อืมเบสก็ด่าคืนก่อนอันเนี้ยที่เบสตอนที่ออกจากกิวเก่าแล้วเบสยังไม่เข้ากิวใหม่อ่ะนี่แหละว่าเวลาเจอคนด่าเบสก็สามารถด่ากลับได้แบบสบายใจไม่ต้องห่วง
แล้วมันกด ulti เลยเหรอเซราฟีนมัน ulti เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหลังจากนั้นบางทีก็แบบไม่อยากด่าเสียเวลาว่ะแบบ เสียเวลา
อืม
แล้วก็ทำตัวโง่ๆให้มันด่าต่ออย่างเงี้ย <laughs> แบบไปตีบาลอนให้บาลอนฆ่าเราตายอย่างเงี้ยไม่ก็แบบไปแจกเลนของมันให้ผู้ศัตรูเลนมันเกิดอย่างเงี้ย
เกมนี้มันโหดร้ายบางคนมันก็ดังเกินไปแบบว่า
เออ
ปากดีเกินไปอ่ะ
ไม่ เบสเข้าใจไหมเบสเข้าใจไหมเหมือนบางทีนะ เราพยายามทำจังหวะให้มันเยอะแล้วอะตอดมันโคตรเยอะแล้วอะเกือบจะฆ่ามันได้ด้วยตัว support เองแล้วอะแบบมัน carry มันก็เห็นอยู่ว่าเลือดอะมันเอาได้มันไม่เอาสักทีอะเข้าใจไหมจังหวะที่แบบ
อืม
โมโหอะแบบคือไม่รู้จะพูดทำไมแล้วไม่รู้จะแบบเสียเวลาพิมพ์ไปทำไมอย่างเงี้ยก็คือแบบเออแล้วมันก็เล่นโง่ใช่ไหมแล้วมันก็มาด่าเราอีกอะว่าแบบ support ทำไมแบบพอเราพลาดอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็มาด่าชิบหายชิบหายขยะอะไรเหี้ยอะไรต๊ะปะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เออพอเหอะ ฉันเหนื่อย เริ่มเกมใหม่เหอะหมดหวังละเกมเนี้
เหนื่อย
ลูกนี้คุณลงทิตาน่าดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยอยู่
ยอะไรเงี้ย
position โคตรถูกตำแหน่งเลยทิตาน่าแม่งไอ้เหี้ยคือแบบ คือจังไอ้ position ตรงนั้นคือพี่เบคควรไปอยู่เว้ยไอ้เหี้ยแต่ทิตาน่ากูไปอยู่ตรงนั้นแทนได้ไงวะ
<laughs> มันโดดแรง
ไอ้เหี้ยโคตรตึง
มันใส่อย่างกับมันเป็นตัวแท้งอะ
เอา อยู่ดีๆเพื่อนกูก็หาย เออไอ้เชี่ยแฟดติดคือ เนี่ยเมื่อกี้น่าจะลงทิตาน่าเนาะเฮ้ยโดดไปโดดไปโคตรเป๊ะเลยตรงนั้นอะแบบโอ้โหตอนได้พอดีด้วยนะตรงนั้นอะ ลงพี่เบคพี่เบคไม่ได้กระโดดเข้าไปด้วย เอาเอาอุ้ยอุ้ยโคตรแรงนะเนี่ย
Oregon Oregon
ใครอะบ๊อบบี้
อุ้ย อุ้ย ไปแล้วทีนาแมกู
อุ้ย
อุ้ยหัวแตก
เต็ม เต็มเต็ม
แมนอยู่กับจินเล่นอีกไอ้เหี้ยสภาพ
ใครวะ
อุ้ยทำไมจินเกิดจังอะ
บ๊อบบี้นะอ่ะขอมาก็รับ
บ๊อบบี้ไหน
ไม่รู้บ๊อบชื่อบ๊อบบี้อ่ะขอมาขอเขาเล่นโดยพี่รับไปก่อน
ก็ขอเล่นเลือกตาหน้าอย่างเงี้ยเหรอจองตัวไว้ไง
อืม
เอดีก่อนเลยกูจะเอายังไงไอ้เหี้ยกูเป็นตัวแทง ลาก่อนไอ้สัส อือหืออือหือ
Retreat from the enemy champion. Danger.
อื้อหือกูโดนเตะขาป้อมไหมเนี่ย ตัวยิ่งบอบบางอยู่
พี่จะออกของเอ้ยกูแทงแล้วนี่หว่า
ไอพี่
เฮ้ยมันเอาบาลอนไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วดิเมื่อกี้ว่าจะไปรัดแต่รัดไม่ได้ เอ้าทำอะไรวะน่ะ
มาแล้วต้องช่วยไหมเนี่ย ไม่ลง
ลงแล้วพี่
ไม่ลงไม่ได้ลง
เออกูถอยแล้วสภาพพวกมึงนี่ก็ โง่ไปให้มันฆ่าเฉยเลยเพื่ออะไรวะ แทนที่จะเล่น safe safe ไว้ อืม อือหือเฮีย แอดไม่มี damage โอ้โห
ให้มันเป็นซับอ่ะ
เฮียเฮ้ยมึงออกของนี้มึงไม่ออก damage ไปเลยวะ เพื่ออะไรอ่ะ
Inhibitor turret is under attack.
เฮ้ยคือมันเอา AD มาซับมันออก damage ไปเลย
ทั้งงานนะ
ถึงเกมตามมันจะได้นำอ่ะ
แพ้ทั้งงาน
ไม่คือถ้ามันเอา ADC มาสองตัวผมนึกว่ามันออก damage คู่ไงแบบว่าเออถึงเกมตาม damage เราก็ยังมีพออะเพราะมันมี AD สองตัว
เออไม่นะเพชรหาย
โอ้ไม่นะเกาะกันหาย
จบแล้วเหรอ
กับแล้วทีนี้แพ้เฉยเลยเกมนำแบบว่า
เออ
เกมนำดีดีแต่ว่าพลาดท่าซีแล้วก็บ้านแตกเลยใช่ไหม
ทาร่าอยู่ในเกมนี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือเขาเริ่มเกมไปแล้ว หนึ่งนาทีนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปปิด stream ก่อนเดี๋ยวไป stream ใหม่เฮ้ยเฮ้ยตีไทยวะเนี่ยเฮ้ยไม่เอา เขาอยู่5 คน
ก็เบคเป็นหัวดีกว่า
อืมอันนึงเดี๋ยวเบค
เอาหัวให้ไม่เป็น
เดี๋ยว set stream ใหม่ก่อน เดี๋ยวไป stream ใน Facebook แทน
โอ้ไม่นะ โอ้ no no no